โอเค เล่น Killing Floor กันดีกว่า มา โอเค reload ก็ด่านนี้ก็เป็นคือคือด่าน West London นะ โอเค เราก็รอมานะ ส่วนมอนที่ผมใช้ก็ monster ที่ผมสั่งใช้ก็คือโบ๊ทฮะ ไอ้อ้วนนั่นแหละ ไอ้นั่นแหละ โอเค เรารอมานะ จออันนี้ก็เปลี่ยนเป็น shotgun ปืนที่ใช้คือ Lever Action Rifle แล้วก็ shotgun นะ สองอันนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้เพราะปิดเทอมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดแล้วก็ลงคลิปเท่าไหร่นะ ขอโทษด้วยจริงๆ อุ้ย มารอเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค
Do a good job, and I'll be waiting.
เฮ้ย ตกใจ
I've moved, so look out for me.
เฮ้ย มันมาแล้ว มาแล้ว เป่าไป เป่า
That stings like a bad curry.
เป่า โอเค โอ้ มาเยอะดิ วิ่งฮะ ระหว่างวิ่งไปก็ reload ไปฮะ โอเค มันอยู่ตรงหน้าเรา อะไร อะไร อุ้ย เจ็บ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มาจากไหน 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 จากระยะนี้มันไม่อยู่แสดงว่ามันอยู่ในนั้น นั่นไง ยิง โอ้ โอเคโอเค
I'm ready and waiting.
โอเค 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 เรียบร้อยฮะ
The shop is open, boys. Come get me.
ระหว่างนี้ก็ reload กระสุนไปฮะเยี่ยม เยี่ยม โอเค ร้านอยู่ข้างหน้า โอเคไป โยนตังค์ซะหน่อยฮะ ปึ๊บ อ๋อ เก็บไม่ได้ เฮ้ย เลือด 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 โอเค ช็อตกันมี สี่สิบ นัดแต่เว้ยฉันมี เจ็ดสิบ นัด โอเค โอเค next wave in boy เยี่ยม
It was fun having you all,
เวฟที่ สี่แล้ว
but you're on your own for now.
ความรู้สึกคือเหมือนเฟสพาวมานะ ใช่ปะวะ ปาระเบิดเช็คเลท ปึ้ม ระยะนี้ลูกซองลูกซอง
Invisible women out to kill you. Oh, great.
เยอะนี่หว่า โอ้ย จากไหน จากไหน
I'm moving. See you when you've got the job done.
เอ้ย ลูกจะหมด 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 อะไร อุ้ย โอ้ย โดนจนได้ เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย โดนเต็มปึ๊บ โอเค โอ้ ก็ไกลนี่หว่า ปืนนี้ ใช้ได้ ใช้ได้ ถือว่าเป็นปืนระยะกลาง เฮ้ย อยู่นี่ เฮ้ย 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 เติมศูนย์ เติมศูนย์
Shop will open soon, lads. Head this way.
โอ้ ทำไมมันยิงไม่โดนเลย รักษาระยะ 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 แล้วก็เหนี่ยวไกเรียบร้อย
They're all dead. It's time to go shopping.
ทางไหนวะ อยู่นู่น โอเค เว็บหน้าเฟสพาวมาแน่ๆ ดังนั้นเราก็จะไม่เอาอะไรมาก ก็เอาเซตเดิมดีกว่า ก็ครั้งนี้ก็จะไม่ใช้ Hunting Shotgun นะฮะ งดด้วยกัน ห้ามนะ ห้าม สั่งห้ามไว้ ห้าม Hunting Shotgun จะลองสู้กับบอสด้วยปืนอื่นดู แต่ผมไม่ใช้รอนะ รอมันยิงบอสยาก หยอด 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 โอเค ครบ ครบตามหมอสั่ง ทอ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 ใครเออมันร้อนนะ เมืองนี้ก็โอ้ยอะไรวะอะไรข้างหน้าอะไรข้างหน้า Level Action เมืองนี้ก็รู้สึกจะมีประวัติอยู่ว่า มันลามมาจาก Biotic Lab นะฮะ อืม แล้วช่วงนี้ก็มีข่าวใหม่มาว่า Killing Floor นี่มีอีเวนต์ฮาโลวีนนะโหโคตรน่าเล่นมากเลย จริงๆ
Do a good job, and I'll be waiting.
โอเค ว่ามันต้องออกจากด้านนี้มั่งอะใครมาวะ โอ้ นั่นไง โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันมาวะโอเค เราเจอเฟสพาวแล้วเริ่มไม่ลดได้สุดยอดแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เย่ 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 โอ้
I'm moving. See you when you get the job done.
เออ โอ้ย เจ็บ โอ้โห เฮ้ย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  reload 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 แล้วก็ reload ฟึบ โอเค โอ้ มาเยอะ มาเยอะ โอเค ตายไปหลายตัวเลยทีเดียว สรุปคือถ้าเกิดเราเจอไอ้ไอ้นี่นะ ก็อย่าไปเดินใกล้มันแล้วกันเวลาศพมันอะศพมันอะอย่าเดินใกล้แล้วกัน
Ready and waiting. Watch where you are.
สรุปยิงคุงก็ตายแล้วเอาช็อตกันยิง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 ตั้งแต่ช่วงล่างๆอะกระจุยหมดอะ
Come and get 'em.
ฮึบฮึบ
Lovely big guns.
ไหนวะร้านอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู้นมีทริคอีกอย่างที่ผมเพิ่งรู้มาไม่นานก็คือเมื่อคุณฮิวเลือดแล้วมันจะไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธได้ใช่ป่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นฮิวแล้วก็แต่เรายังปาระเบิดได้อยู่ก็ฮิวปุ๊บก็ปาระเบิดเลยโอเคโอเคเว็บหน้าเตรียมตัวกระสุนเต็มอยู่ลืมไปเว็บหน้าเตรียมตัวนะฮะทางผมหาที่ห้องเต็มโอเคมันกำลังจะมาแล้วยี่สิบแปดตัว
They're coming. I'm gone.
โอ้โหเห็นแต่ไกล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 
Kill her, quick, before she opens her gob.
โอ้โหเฮ้ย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 ชิบหายเย็ดเคเย็ดเค เค เคแล้ว เคแล้ว โอเค เล่นต่อกันเลย เนื่องจากเมื่อกี้มันเด้งนะ เฮ้ย no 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 เย่ เย่ เล็งล่างๆไว้เล็งต่ำๆไว้เล็งต่ำๆไว้ เฮ้ย ฮิวเลือด จึ๊ก ควางระเบิด โอเคได้เลย บึ้ม อ่า มันคือทริคเล็กๆน้อยๆนะ แม่งเจ็บจุงเบยเรื่องไงวะ เฮ้ย ถอย reload ถอยมา reload ไม่รอละ ไม่รอละด้วยปืนพกนั่นแหละ ด้วยปืนพก กูจะยิงให้ตายเออ ฉันจะยิงแกให้ตายด้วยปืนพกนั่นแหละ มีดบวก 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 ชึก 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 เย่ แหมไม่ตาย ไม่ตาย บายบาย เพื่อน
I'll tool you up just right.
อ่า เต็มสูบ เย่ เติม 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 สู่เวฟสุดท้ายนะฮะ เตรียมตัวสู่เวฟสุดท้าย โอเค ผมก็เปลี่ยนจากปืนไอ้สองกระบอกนั่นคือ shotgun กับ lever action มาใช้ไอ้นี่แล้วนะ crossbow โอเค มา ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ เอ้า เฮ้ย ยิงผิด ยิงพลาด โอเค แรงโคตร ยิงทะลุด้วย โอเค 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 โอเค
I'm moving. See you when you've got the job done.
รัวเดียวน่าจะอยู่นะ โอ้ย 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 โห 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 ปึ๊บ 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 มาเยอะนี่หว่า เฮ้ย โอ้ย มาเยอะนี่หว่า โอเค ไม่ทนกับเองแล้ว มาเลย fuck fuck ฮึบ fuck ผมเกาะเลยยี่สิบสาม เยอะนี่เนาะ ล่อมางี้ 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 แล้วก็ปาระเบิดไป เย้ ฟิว แหมคอร์สโบนมันก็ดีที่แคบเหมือนกันนะ
The shop will open soon, lads. Head this way.
ชุบ และประโยชน์ของคอร์สโบนก็คือยิงทะลุนะฮะ จำไว้ขึ้นใจเลย
I'm not coming back, boys.
ว่าคอร์สโบนยิงทะลุ
So make the most of it.
โอเค ถึงช่วงนี้ก็ต้องกลับมาใช้ปืนเดิมนะ ถึงตอนนี้เราก็ต้องมาใช้อันเดิม เราก็ต้องใช้ฮัตติ้งเหรอ Flamethrower ก็น่าสนใจ แต่ลองคอร์สโบนต่อดีกว่า ซื้อเกราะมา เย่ มันต้องอย่างนี้สิ คือมีเพื่อนผมคนนึงเขาบอกมาว่า คือบอส ถ้าเกิดเรายิงตามันอาจจะตายเร็วนะฮะ คือบางทีอาจจะนัดเดียวตายเลยก็ได้ นะครับผมจะลองดูนะ เพื่อนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครหรอกครับ ไอคนที่เล่น ไอ ก็ไอคนที่เล่น อะไรวะ Defend Your Own กับผมนั่นแหละ ไอคนนั้นเลย มันก็เล่นเหมือนกัน เกมนี้ผมก็ได้มาจากมัน เฮ้ย ชิบหาย อ้าว เฮ้ย กระจกยิงพังด้วย ปาไปทำไมวะ ก็ไอคนนั้นแหละครับ ผมก็ได้ Killing Floor มาจากไอเนี่ยแหละ ได้เกมที่ Killing Floor จากไอมอนี่แหละ โอเค เว็บสุดท้ายมันจะมาตรงไหน โอ้ มันเกิดในตึกเลยเวน โอเค เอาละ โอเค จะมาทางไหนว่ามา โอเคครับ ใจเต้นทุกทีเลยเนี่ย เจอบอสเนี่ย เจอบอสที่ไรใจเต้นนะ โอ้ ควัน ไม่อยู่ ไอ้ไหน อุ้ย ตกใจ เค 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 โอ้ ตบเข้าบ้านเลยเวน เคครับ ตบเข้าบ้านเลย เคครับ ตบเข้าบ้าน แล้วตบเข้ากองไฟอีกนะ เคเลยเดียว เจ็บจุงเบย เจ็บจุงเบย มันเจ็บจุงเบย มันเจ็บจุงเบย เฮ้ยแม็กหมดแล้วโอ้ยตกไกลจัง ตกไกลดีนี่หว่า ไอ้ยา ดูนั่น
He goes bloody invisible too?
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ อืม Silent เฮ้ยอี Stalker ไอคลิปก่อนผมก็พูดผิดนั่นน่ะ ว่าไอตัวนี้คือ Silent จริงๆคือ Stalker นะ ฮิวกันเลย โอเคพระเจ้าเอ้ย มา มาแล้ว โอ้ หืมเกือบตายแล้วจะตายแล้วอีห่า ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยวิ่งวิ่ง เกาะอยู่ไหนเฮ้ยเกาะเจอแล้วโอเค อื้อต่อชีวิตได้อีกหน่อยนึง เยเค เวนตาเยเค ชนะครับ วู้ เจ๋งไหมล่ะแหม เอามาเยี่ยมกับโกลเด้นฟิช แหมปลาทองนะเฟ้ย เฮ้ย แหม อย่ามาแหยม Yeah you squad survive นะครับก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ